สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเพิ่มรูปในอัลบั้ม LINE ของเรากันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะเป็นการเพิ่มแบบครั้งละแบบหลาย ๆ รูปกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ แชท LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของรูปนะครับค้างไว้กันได้เลยครับ คลิกที่รูปใดรูปหนึ่งก็ได้นะครับ ค้างไว้กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกรูปค้างไว้กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา ตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าอัลบั้มกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็จะให้เราเลือกในส่วนของรูปเพิ่มรูปนะครับ ที่เราต้องการที่จะเอาเข้าไปใส่ในอัลบั้มกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเพิ่มรูปที่เราต้องการกันได้เลยครับ ก็ผมจะเลือกเป็น ประมาณ 6 รูปนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปที่เราต้องการได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของบันทึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ โดยที่บันทึกนะครับก็จะระบุนะครับว่าเราได้ทำการเพิ่มรูปไปกี่รูปกันนะครับสำหรับในคลิปในอันนี้ก็เพิ่ม 6 รูปกันนะครับ ก็คลิกบันทึกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกบันทึกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าอัลบั้มกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของอัลบั้มกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกในส่วนของอัลบั้มนะครับ ที่เราจะเอารูปไปใส่กันได้เลยนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นอัลบั้มนี้กันนะครับ ก็ทำการคลิกส่วนของอัลบั้มกันลดครับ หลังจากที่คลิกอัลบั้มกันแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของการตรวจสอบรายละเอียดกันนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบรายละเอียดว่ารูปที่เราได้มาครบหรือไม่นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของการเพิ่มนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกเพิ่มแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเพิ่มรูปเข้าไปในส่วนของอัลบั้ม ไลน์กันนะครับ เมื่อเพิ่มแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปก็ในส่วนของอัลบั้มนะครับ ก็จะแสดงรูปออกมาเป็นประมาณนี้กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเพิ่มแล้วกันแล้วนะครับ เราจะไปตรวจสอบอีกที่หนึ่งนะครับ โดยให้เราไปที่ส่วนของแชท LINE กันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแชท LINE กันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแสดงในส่วนของการเพิ่มอัลบั้มให้ เราขึ้นมากันนะครับ ก็จะแสดงอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการเพิ่มรูปในอัลบั้ม LINE แบบหลายรูปนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ